ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวสกลคนมักม่วนพี่น้องมื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่ตลาดดาวเรืองตลาดเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมาเลาะซื้อของกินของอยากเนี่ยไปสู่ ไปหาเฮ็ดกินอยู่บ้าน อยู่บ้านเฮาพุ่นแหละ มื้อนี้มาตลาดปากเซแต่เช้าพี่น้อง บางอย่างบางบางเทื่อก็สิซื้อลาบบักซื้อบักจองซื้อหยังนี่แหละไปเฮ็ดลาบ มีหยังก็สิซื้อนะตัวใดมันเฮ็ดได้เฮาก็สิไปถ่ายคลิปอยู่แถวหน้าบาลอนพุ่นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิซื้อหยัง คนก็ได้หลายพี่น้อง คนหลายนี่ จักสิซื้อหยัง เดี๋ยวรอเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิรอเบิ่งก่อนพี่น้อง ตลาดดาวเรือง โอ้ ปลา โอ้ปลาสมาหลายสิ ปลาตองปลาตองตัวใหญ่นี่ บ่แม่ถามนี่เขาขายบักจองใช่ไหม
จ้องอยู่ไหนสิลูก
อยู่ไหนบ่
พวกอันนั้นพวกขายอัวขายอันนั้นอยู่ไหน พวกอยู่ไหน
อยู่ในตลาดมันบ่
แม่นั่นน่ะตึกตอนนั้นลูกตึกแดงๆอ่ะลูก
เลยเลย
นี่ตึกแม่สี่นี่แดงๆตึก
เลยเลยครับ
พวกขายอัวขายยังเป็นแมนโลด
ขอบใจเด้อ เดี๋ยวไปซื้อบักจองกันพี่น้อง มาซอยนะคนจังหวัด
เดี๋ยวผมเกมเนี่ยกับทามอยู่
โอ้สมาลายจะได้ปลาตอง
คือเวนมาโลกหัวหนักหัวเนาะ
ตัวใหญ่ เออ ตลาดเช้าลาวเฮืองปากเซ่พี่น้องเลยลายนี้คนเหี่ยเหี่ยอยู่ โอ้ปลาแห้งก็พี่ดึกแต่ว่า ปลาเบียดบ่นี่เออปลา แม่มีบักจองอยู่วะแม่
บ่มี จองอยู่ข้างในเด้อ
เลยขอบใจเด้อ โลหนึ่งฮะ โอ้ โลหนึ่งด้านหาพู ได้ยินแม่แล้วว่าบักจองโลหนึ่งด้านหาเพิ่นโธ่ไปสิซื้อเนาะ มาโพดมาโพดเถอะวะ อ้ายมีบักจองอยู่บ่
บ่บ่มีนะ บ่มี จองบ่ทันเลยบ่ทันมีจอง มันต้องเป็นเดือนที่ห้าพุ่น คันรุ่นเก่าหั่นมันก็บ่ถามตลาดน่ะ
บ่มีบ่แท้นี่
ลองถามเบิ่งแถว ห้วยอัวเด้อ
เลยเลยขอบใจเด้อ
เออดีๆ แย่ย่างชุกๆเนี่ย เขาเคยมี อยู่แค่เนี่ยงานบ้าน
โอ้ โลละล้านได้พุ่น โอ้ย เอาซ้ำแสนหนึ่งเขาก็สิขายอยู่ที่ ไฟก็ว่าบักจองโลล้านป้าพี่น้องเอ้ย ถือเครื่องไม้ง่วงอยู่วะ ตลาดในตัวนี้ เขาจอดโดดไว้พี่น้องเสียสมจัก มีบักจองอยู่ว่าแม่
มีมี
ขายจังไหน
คุณนายวนขายมักจ้องอ่ะไปไปยาขายมักจ้อง
ขายจังไหนบักจอง
สามแสน
ถุงเท่าไหร่นี่
สามแสน
ถุงหนึ่งสามแสนดู
โลนึงล้านห้า
อ๋อคือแพงใช่ปะ
แม่นจีนมันเอาเมื่อเบิด
ถุงหนึ่งสามแสนพี่น้องเลย ซื้อดอกเนี่ยนี่บ่มีเงินซื้อสามแสนหนึ่งก็บ่มีแล้วแม่เนาะ
เอาแสนหาติดแรงให้ แบ่งเอามาเนี่ยเต็ม
น้องมันแพงได้ โลโลหนึ่งด่านแปดเป็นว่า ถุงเขาซื้อบางหนึ่งเนี่ย ถุงซื้อบางกี่เนี่ยสามแสน ตอนนี้ก็ได้ตีนง่วงพี่น้องเลย ไปซื้อไปซื้อบักจองหนึ่งโลหนึ่งล้านแปดพูน ประมาณ
อยู่ไหนนี่วะ
เออแน่นประมาณเศร้าหน่วยเขาสิขายสามแสนเขาบ่เอาสัตว์ มันแพงได้ โคตร เลย อะไรตีนงัวสามตีนพี่น้องไปหาต้มซั่วสู่ทีมงานกิน เดี๋ยวซื้อผักก็ ผักต่างสายยัง แม่มัดเท่าไรผักต่างสายนี่
จังสายมัดน้อยว่ามัดใหญ่
เอามัดน้อย
มัดน้อยหาพัน
เออมัดหนึ่ง
เออเอาตอมแดง ห้าห้าพัน
นี่พี่น้องตอนนี้ก็ซื้อได้แล้ว ได้ตีนงัว บายเนี่ยบักเกียงให้ร้านน้ำ แต่พักกินกับนี่แหละเขาสิไปเฮ็ดต้มตีนงัวกินเนาะ มักจองกับแพงได้พี่น้องได้บ่ได้ซื้อซ้ำ โลหนึ่งล้านแปดพุ่นไปสิมีเงินซื้อกินเนาะ คือว่ามีเงินได้สำหรับซื้อแบะยังกินดีกว่าความหมายไป ไปพอกันอยู่เพื่อนเนาะ หรือว่าอยู่หมองเขาเฮ็ดกินพุ่นน่ะ เออขึ้นฮอดว่างแห้งบ่ ขึ้นฮอดซ้ำไหน สถานนี้ฮะสถานนี้สถาน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป ขี้ข่าวแล้ว เดี๋ยวว่าซื้อนี่มาหายอ่ะ นี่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  นี่ซื้อนี่มาให้ร้านอยู่แล้วอ่ะ ทัวร์ก่อนทัวร์ก่อน ทานทนอกนี้ทัวร์ที่จ้ะ อ่ะไปแบ่งกันกินเด้อกับน้องเด้อ นะ คือทานบ้าเลยเพิ่นบ่ เดี๋ยวแถวเทื่อนแล้ว สบายดีอีกเทื่อที่สองเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ตัดภาพมาหน้าเนาะหลังจากเอาขนมเกียงให้ร้านนะคะ มาเปลี่ยนบรรยากาศหมองกินพี่น้อง อยู่หน้าเฮาเองนี่แหละ หน้าวารอนบ่ได้ไปฮะไปเพิ่นเพิ่นบ่อยู่พี่น้อง บรรยากาศ เพิ่นเมื่อวานเพิ่นมีแต่ส่งสมุนมา โอ้สมุนเพิ่นนี่เนาะ มากับบ่าวเอเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
เดี๋ยวสิมาเฮ็ดแซ่บๆเด้อ
มาถ่ายกินบ่กินมาสองคนคือเก่าเนี่ย
ต้มตีนงัวเนาะล้างบ่ได้พอกัน สองสาม วันเนาะ เอาไปปากเซ่เอาไปเบียกไปบ้านกับทีมงานเคย
ฝากของมา โอ้ยเนี่ยแล้วก็ก็เพื่อนที่ทางหลังอ่ะ
เออ หักแล้วก็ซะ อยู่หน้าเฮานี่แหละ บรรยากาศ อ่ามีเสียงหน้าน้อยเฮาคือเก่า ถ้ามีว่าสิซื้อบักจองพี่น้องเอ้ยไปต่อถามก็อู้มันแพงนายบ่มีเงินซื้อติ โลหนึ่งล้านปลายพู้น
มาที่โท
แล้วก็เลยเอาตีนงัวมาเอาตีนเท่าไหร่หั่นแต่ว่า
ที่หนึ่งสหาพัน
อ๋อสามสิบห้าพันซื้อสามตีนแสนห้าพัน
โอ้ก็ถือแท้
อืมตีนงัว
เมื่อไปซื้อผ้าซื้อได้เด้อหัวหน้าเด้อ
ซื้อมาคั่นสมกันมีงานมีหยังห่ะ
เออ
คัก
ภาคนี้นี่ตบสังเกตชมๆเนาะ
อืม ต้มเป็ดนะสิเป็ดเฮ็ดแบบต้มเป็ดนะมื้อนี้
นี่เนี่ย
เฮ็ดเป็ดๆสมๆนัวๆเนาะ
มานี่แหละมื้อนี้
ฮะ มารอนบ่อยู่
เขาบ่ว่ารักของตัวจ้ะ
บ่สิมีไผรักแม่ไปเก็บ
ไอ้น้อย
แต่ก็ถ่ายคลิปเลยเก็บบ่ฮู้สิขายมานำเดี๋ยวเราสิเฮ็ดตอนถ่ายตอนกินเนาะพี่น้องเนาะเออแต่แม่นถ่ายตอนเฮาเฮ็ด ตอนถ่ายตอนกินนั่นก็บ่เอสามตอน เบิ่งสิส่องบ่เอเด้อเดี๋ยวนี้วิวตกแฮงเพิ่นว่า
โอเคอันนี้จะมีกำลังใจตาย
สู้ๆนะแต่ข้อยยังสู้ถ่ายไปนำอ้ายน้องทีมงาน ไปพ้อกันตอนเราสิเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ตีนงัวที่เราซื้อมาเนาะซื้อมาสามตีนพี่น้อง เอาไว้เฮือนตีนหนึ่งให้พ่อแม่มันต้มกินเพิ่นว่ากินแล้วบางสองสามมื้อนี่แหละเดี๋ยวมันใส่ตู้เอาไว้ บ่าวเอกำลังไปหัวจังไข่กับบักถั่วมากินกับ เอาข้างหม้อไว้พี่น้องโอ้ลมแห้งดีพี่น้องนะเว้าบ่ได้ยินแน่เด้อเดี๋ยวสิ โตซอยกันเนาะ นี่ อาจสิลมแน่เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บเด้อพี่น้องเฮาสิเฮ็ดแบบสูตรใหม่นะนี่ ตอนเฮาเฮ็ดกินน่ะเทื่อหนึ่งตอนนะตอนเฮาเฮ็ดต้ม ต้มเป็ดต้มอิหยังนะต้มส้มตีนงัวตอนเฮาเฮ็ด วันนี้เฮาสิเฮ็ดอันนี้ ต้มเป็ด ต้มเป็ดเข้ามาว่าต้มเป็ดแบบเฮาก็ต้มเป็ดปลาไหลนี่พี่น้อง มันสิส้มๆ ส้มๆเผ็ดๆมันก็ ลักษณะแบบซั่วนี่พี่น้องมันน่ะเผ็ด แซ่บๆด้วยมัน มื้อนี้บ่าวรอนบ่อยู่พี่น้องตั้งแต่ที่หันไปเฮ็ดอยู่หน้าไปได้มันจังสะดวกสบายมีน้ำมีในเด้ อยู่หน้ามันบ่มีน้ำมีแต่น้ำหนองคันใส่น้ำหนองบ่ใส่ เอ็นเกี่ยวมันคักๆแล้วนี่ ในส่วนร้านมาน้ำร้านก็นอนนะเอาเกียงให้เพิ่นกินดินเช้าๆแล้วก็นอนเลยสุดท้ายตัด เอาหัวจิงไข่แล้วว่าเอ้ กับปักถั่วมากินครับ เห็นอยู่เลยเนาะ มันก็บ่แพงพี่น้องเอ้ยแต่พอได้ซื้อกินอยู่ โอ้ลมพัดแห้งเลย มาแต่มาถ่ายคลิปอยู่หน้ายามไรลมแห้งนี่ สุกเลยพี่น้องไม่ทราบจะไปอุ่นมันอ่าคือ ลมหลายเอ้ยลมแห้งลมดีวะ มันก็ช่วงลมเลยช่วงเดือน เดือนหนึ่งเดือนสอง ปกติอันลมเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง มาลมเดือนหนึ่งเดือนสอง สภาพอากาศเงา หมอข้างมาเลย มันต้องใส่กันยัง กำลังโทรใส่บาเทียอยู่ให้เพิ่นมากินน้ำ จัดหนักได้บ่คืนนี้ มันเกิดขึ้นบ่ เฮาบ่อยู่เฮาบ่ได้อยู่เฮาอยู่ปักเส ไปอยู่น้ำบารีมบ้าน แซ่บเลย กินเดียวก็แล้วก็ลาย มันเสียแต่เขาต้มไว้เด้อน้ำนัวอันออกเบิด ขั้นส้มนี่แซ่ข้างข้างกันพี่น้อง อยากเฮ็ดครัวเฮ็ดเครื่องครัวอร่อยอยู่แบบบางรูปบางอย่างอยู่หน้านี่ เอาลังกะสีมาเงี้ยมีหยังนะ คือสิคักเนาะ ก็มาเฮ็ดครัวนะบัดเฮามาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากถ่ายคลิปถ่ายหยังมันจึงสะดวกสบาย นี่คือขาตั้งกล้องนี่ก็ไปลักเอาไปยืนลักเอาของบาลอนอยู่เพื่อน เพิ่นบ่อยู่เพื่อนเด้อ เราไปเอา แชทบอกเพิ่นเนี่ย เอาไปเอาขาตั้งกล้องเด้ออยู่เพื่อนเดี๋ยวเราไปเอาโลด เพิ่นไปตั้งด่านแล้วบ่ไปเปียกเฮียงมาเพิ่น พาลูกไปดินน้ำแม่ย่าบ่ ง่ายนะหมกจองเนาะแพงดีว่ะ แล้วบ่ได้กินซะ เบียดจีนเข้ามามันเมาเอาเบิด มันก็เลยกดราคาแพง เขาล้างละเอียดเบิดเลยนะพี่น้องทอดน้ำไม้คักนี้ ทำนี้นำมาสิเอาหนองงัวมันเบิดก่อนหนองงัวเอาไปช่วยโพด โอ้ย อืมครับดีไหม ผ่าครึ่งแล้วครับ เลย มันเป็นดอกของมันอะไรล่ะถ้าเห็ดกันทุไรก็เป็นอย่างนี้เลย นี่เห็นไหม เป็นดอกของมัน ตก ในหลายอย่างแซ่บนะ อืม สุกเลย กินครับ ฮะ ปลาแถวเหรอ เออโทษใส่ปลาแถวมากินน้ำพี่น้อง เดี๋ยว มาสัมผัสเพิ่นเนาะ คืนนี้นักจัดนักหลายบ่ นี่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตัวซอยก่อนเนาะ ปวดมันจะเห็นอยู่เลย
เห็น เด็ดไว้
เอาสิเจียวพี่น้องอาศัยน้ำมันมันออกน้ำหนาเป็นน้ำหนาน้ำมันเอียง ใช้ดอกตีเก
ในกระเป๋าข่อย
นะ
โอ้ สูตรใหม่สูตรได้เนาะวันนี้
ไม่เลยนะขอ
ไม่หรอ
โอ้ยมาที่สละซ้ำกันเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวคนเบื่อเนาะเบิ่งได้กันเนาะ
เนียน เป็นข้าอะไรก็กิ้งอะไรก็
โอ้ยิงไข่
วัดเทียมนะว่าทิ้งไข่เนาะ
อืม
เขา ประมาณว่าเขาจะเจียวเครื่องมันหอมแล้วก็เอาอันนั้นลงนะ เอาพวก กิ้งว่าต้องเอาซอยได้อ่ะ อืมพริก ต้มสมๆเผ็ดๆ มันพดกับกินเหรอนะเพราะว่าจีนมันสู้กันเลยประมาณ
อืม
นี่เห็นหรอ ผ่านมาละ โอ้จบ ครับนี่แล้วเนาะ
คือใช้ตลาดน้องหอยบ่นี่
ดาวเฮือ
ดาวเหืองอ๋อ
ตลาดน้องหอยตลาดน้องหอยตีนหาที่พัน
เออ โอ้ยหอมเลย
น้ำใหม่กันน้อยหนึ่งเดียวเอาน้ำนี่ใส่ใหม่พวกม้ามาใหม่มันหอมนะเครื่องมันหอม สมๆนัวๆเผ็ดๆนี่ครับ น้ำพวกนี้ไข่น้ำตะไคร้ นี่ มีขาวน้ำ ครับ มาอยู่ใจมันเอง นอกจากอีกประมาณ หรือว่าสามนาทีหรือว่าสิบนาที กิน ข้าวเดียวเพราะว่าข้าวต้มมาแล้ว
จะต้มแล้วข้าวต้ม
ข้าวต้มมากอยู่ตลาด
ข้าวต้มอะไรล่ะอ๋อ
ที่ตะกุ้ง เห็นว่า ฟองให้เบิ่ง นี่ ข้างนอกขวดไม่รู้จะโอ้ ไม่ได้เห็นข้างนอกขวดเลย
มันน่ะ
นี่จะจับก้อยแจ่วไปครับ มื้อนี้ว่าร้อนประมาณน่ะเพิ่นเนาะ ดีมาจากงานนะเป็นส่วนนี้เดี๋ยว
ไม่ก็มาได้ดินบริการ
อ๋อ กันดินกันมันอยากมาเหมือนเจ้า
แม่นบ่ เกี่ยวก็ดินการดินบริการ
กันนอกได้พี่น้อง เอาเรือ เอาสัมมาคามันเปื่อยออกมันมันสุก ข้างนอกเนี่ยเกลือเกลือใส่หน่อยหนึ่งก็ได้เพราะว่าข้างนอกมันนัวอยู่แล้ว เกลือใส่ ก็ ได้เลย ตอนนี้เนาะ ผ่านไปประมาณสามสามสิบนาทีแล้วเราใส่ผักกันสุกก็ได้ มาไกลๆ อ๋อ ความหอม กระบัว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  เหยียบพักทางซ้าย
อืมทางซ้ายเขาใส่หมูกระทะ
ได้เกินเออได้เกิน
กระทางซ้ายกันหมด
ซ้ายกันนะข้างห้องจีน
สระเดบ่เคยแม่นอยู่ก็สิแม่น
พักแผ่ว น้อยหนึ่งนะพักแผ่วน้อยหนึ่ง
ฟรีพัก
โอ้ยเดี๋ยวมันถึงน้ำมันถึงง่ายมันหน่อยมันยกเอง
หาคักการพักได้คัก
โอ้โหสิได้ บายมันอยากอยากกินข้าวเนาะ
ไหวแล้วบ่นี่
ว่าอะไรมันเสียหอม
เอาดูนะ
อ้าว เดี๋ยวสิมาซีมเบิ่งก่อนนัวเลย เขาใส่ผักนี่โอ้เดี๋ยวนี่ไป มันคนกับมันต้ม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 นี่เนี่ยนี่มันจะคากมาเนี่ยนะ
อืม ต้มขมบ่คัก
มันถึง ถึงแอน เอาเอา ปลาใส่นั่น
คือน้ำลายน้ำอยู่ทางนี้
เอาไป เดี๋ยวไปสอบลงจานเลยครับ สอบลงแล้วก็สิปิดคลิปตอนกินกับไปเบิ่งที่สองเราเองเนาะพี่น้องเนาะ ไป
อืม
นี่เห็นอยู่เลย
เห็น
สุกแล้วพี่น้องเนาะ ว้าว โอ้ อ๋อ เราจะกิน
อ่าดีตัว
อ้าคือลายเนี่ย
เครื่องตีนนะเลย มาแล้วกับมาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ลายแท้สบายดีสบาย เอฟ ซี บาสกล คนมักม่วนนะ
อ่า เทื่อที่สองว่าเทื่อเขาคลิปน้ำเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิซีมก่อนไปขับไหน ไปสิปิดคลิปเอาซีเบิ่งว่าแถวไหเนี่ยให้โปรโมทเนาะเบิ่ง แล้วก็ไปเบิ่งซองมาเอง
อีหยังนี่สู้เอาอะสู้
ต้มเป็ด
สู้อะ
ต้มเป็ดตีนงัวเด้ เขาเฮ็ดพวกไทยเขาเฮ็ดก็มักต้มเป็ดมาได้เนาะเห็นบ่ นี่ก็ต้มเป็ดตีนงัวแต่มันเป็นเป็ดพี่น้อง นะ อืม อืมแจ่ว แล้วพริกมาเลยใส่ เป็นจังได มาซีมได้เถื่อเลย
แต่อยู่ เป็นบ้านในปากมันจะ จืด
นะ เอาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ให้จบไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะที่สำคัญนักก็อย่าขามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนกินไปเบิ่งที่ซองเอบาร่าเนาะพี่น้องเนาะ มีเจ้าของสองเพิ่นเนาะ ตอนกินไปเบิ่งที่ซองเอบาร่าเด้อพี่น้อง
ผักได้ยัง
เอาซีเบิ่งเอบาร่า
ฮะ
ซีเบิ่งหา
ชิมบ่ชิมน้ำก่อนเนาะ คักอยู่
แซ่บอยู่เนาะพอกินอยู่
มีมันมันมันมีแต่นางอะไรมันมีหยังก็เอิ้นนะเอ็นแก้วมันฮะ
เอ็นแก้วเอ็นแก้ว
ไปต้มโอ้
อืมอ่ะ เราจะได้ปิดคลิปเนาะเพียงเนาะไปเบิ่งที่ซองบ่าวเอเด้อ
คักคัก